ขอต้อนรับเข้าสู่คฤหาสน์
สัมภเวสีผีสถิต
ดิฉันอารยม
และก็กับผม เข้าวิน สัมภเวสีผีสถิต <laughs>
<laughs> ขำอะไรอ่ะ
ได้ไหมไม่ได้ไหม
เออพอเถอะ
เออ
วันนี้เราจะมาพูดนะคะ เรื่องเกี่ยวกับซีรีส์
โอ้โหสืบสันดานนั่นเองเออเออเออ
ใช่ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
เออ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายแล้วตายแล้วสันดานไม่ค่อยดีเลย
เออ หูรู้เลยอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องหนึ่งก็คือซีรีส์เหมือนกันเป็นซีรีส์สาวๆนี่หลินออมหลินออมน่ารักมากเออ
โอ้ลูก อ่ะต่อ เออเออ ยังไง หรอ น่ารักเหรอ
พร้อมเลยปะล่ะ
เออพร้อมแล้ว
เริ่มเลย
เห็นไหมเริ่มสันดานไม่ค่อยจะดีแล้วเนี่ย
เออ อันดับแรกคือใส่ต่างหูก่อน
เออเออ
ใส่ต่างหูก่อน
อ่ะเริ่มเริ่มช่างมันเถอะเออมันเป็นสไตล์
เออเอออ่ะ คือเป็นซีรีส์ที่หลายคนจับตามองกันมากอีเจแล้วก็ทุกคนกับซีรีส์เรื่องนี้เลยสืบสันดานโอ้โหคือตอนนี้จะบอกว่าไม่ใช่แค่คนไทยที่ชม
อ๋อ ใช่
คนทั่วโลกเนี่ยหันไปชมกันตอนนี้ติดอันดับที่มียอดชมสูงสุดเป็นอันดับสองของโลก
โลก
จะเรียกว่าเป็นซีรีส์ไทยเรื่องแรกก็ได้อีเจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เนี่ยคนชมเป็นอันดับหนึ่งใน
อ่า
Netflix นะ
จ้ะ
มากกว่าแปดประเทศทั่วโลก
อุ๊ย
เออ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นการเสียดสีสังคมเนาะ
อุ๊ย
เออ
เธอพูดอย่างนั้นก็แรงไปป่ะ
ไม่เขาก็พยายามจะบอกอยู่อย่างนั้นใช่ไหมเธอ
เออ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 ก็จริง
เออเกี่ยวกับสังคมชั้น
สังคมชนชั้นสูง
เออ
คนที่เป็นเศรษฐี
เออ
คนมีเงิน
อืม
บอกเล่าเรื่องราวแบบย่อๆย่อๆแล้วกัน
เออเล่าให้ฟังซิอืม
เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของตระกูลมหาเศรษฐีแล้วกันเศรษฐีเพชรที่อันดับหนึ่งของเมืองณตอนนั้นที่เขาอยู่ในในเรื่อง
เออ อ่ะ เออ
และก็สุดท้ายก็มีการแย่งชิงสมบัติกัน
อืมอืม
แล้วที่น่าสนใจตรงไหนรู้ไหม
จ้ะ
ก็คือบอกเล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่มาเป็นเมดหรือว่าคนรับใช้นี่แหละ
อ๋อนี่ไงที่เราจะเปิดรับออดิชั่นกันแล้วก็นี้เป็นแบบว่าไวรัล
เอ อ ใช่
ใน TikTok มาก
คลานคลานคลานแล้วก็ไปไหว้หมา
ๆเออไวหมาหนึ่ง
เออ พูดสุนพูดสุนัขที่ต้องใช้คำว่าสุนัข <laughs> ไปไหว้หมาแล้วก็โดนเหยียบ
อ๋อสุนัขสอง
อืมอืม
อืม
ยังไม่พอ พี่น้องเอากันอีก
โอ้แซ่บ
เป็นนี่เป็นเครือญาติกัน แล้ว
อ๋อ
คือเจ้านายเนี่ย
ค่ะ
มาเอากับคนรับใช้
เออแซ่บมาก
พูดพูดคำว่าเอาได้ใช่ไหม
ได
เอ้ยแล้วทีนี้หลายคนมองว่า
้
เฮ้ย ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการสะท้อนมุมมองบางอย่าง แล้วก็มันเอาเรื่องจริงของสังคมมาเล่นหรือเปล่า
เออ
เออ แต่ใดๆก็แล้วแต่พอมันเป็นเรื่องนี้ที่ผูกเข้ามาปุ๊บสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเจอแหละว่า
ค่ะ
เฮ้ย ใครที่เป็นคนได้มรดกไป เพราะว่าในเรื่องนี้มีคนตัวเย่
อืม มารุโกะ
เออตัวเย่ก็คือตายนั่นเอง
หลายคนอยู่ ตาย
โดนวางแผนฆาตกรรมพี่น้องฆ่ากันเออ
เออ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 ก็
มันสนุกตรงนี้
มันเป็นเรื่องราวที่อยู่ในหน้าข่าวด้วยเนาะ
เออ
ถ้าเราเห็นกันอยู่พี่น้องฆ่ากันตายแย่งชิงมรดก
พูดได้เหรอ
นักธุรกิจดัง
เออ
แบบปิดชีพตัวเองตายปริศนา
เออ
มันเป็นเรื่องหน้าข่าวอยู่แล้วเราเมาได้เออ
ถูกต้อง ซึ่งมันทำให้หลายคนจับไปมองว่า
ค่ะ
เฮ้ย มันเอาเรื่องจริงมาเล่าอะไรเป็นนัยยะหรือเปล่าแต่ทีนี้แหละมันผ่านฝีมือของนักแสดง
เล่า เออ
ระดับเรียกว่าระดับเทพก็ได้ พี่ชายชาตโยดมเออ
เออ
พี่คลาวเดียเออ
คราวเดียเออ
มีพี่อะไรนะ พี่พี่แก๊ป
พี่นุสบา
พี่นุสบาอีกคนนึงเลย
เออ
นางเอกขวัญใจเลยอ่ะอืม
โอ้ยโอ้โห
ยะดา
ยะยะดาร่างทรงต้องบอกว่ายะดาเนี่ยเปลืองตัวอีกแล้วนะ
เออ เปลืองตัวดิ
เออ
คือตอนแรกคือมองว่า เอ๊ะ เรื่องนี้ยดาจะแบบมีความเปลืองตัวเหมือนกับภาพยนตร์ก่อนหน้านี้เรื่องร่างทรงไหมเออ
ร่างทรงเพราะว่าต้องมีฉากป๊อกกี้มรกต
สุด อันนี้คือไม่ป๊อกกี้แต่คือเผยเรือนร่างที่เห็นได้ชัด
เอออันนี้คืออะไร ในมุมมองของฉันเองนะ
เออ
เออแบบไฮโซปูนอะนะคะคิดว่ามันมันมัน
<laughs> ว่า
feel เกาหลี
เออเออเออใช่
เออเออมันซีซีรีส์เกาหลีที่แบบว่าแนวสืบสวนสอบสวน
เออ
ฆาตกรรมอำพรางอะไรประมาณ
เออ
feel นั้นป่ะ
ภาพสวย
ภาพสวย
นักแสดงดี
เออ
เล่าเรื่องโอเค
เออ
ฉีกแหวกแนวจากขนบธรรมเนียมไทยที่เราเคยเห็นกันว่า เฮ้ย ละครมันต้องมาแนวนี้นะซีรีส์มันต้องมาแนวนั้นหรือภาพยนตร์คือแบบ
อืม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 
get แหละ แต่ถามว่ามันเป็นองค์รวมของเรื่องที่หลายคนรู้ไหมว่า เอ้ย ถ้าเกิดมีคดีฆาตกรรมมันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งแหละ
ใช่เออ
เออ สักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนนั้นคนนี้คนโน้น แต่สุดท้ายแล้วคือเรื่องนี้มันมันทายได้ง่ายแต่คนน่ะจับต้องว่า แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกว่าที่มันจะได้มรดกขึ้นมาล่ะ
เออมันเป็นเพราะอะไร
มันจะเป็นเพราะอะไรใครมันเป็นกลุ่มชน
เออ
ใช้คำว่ากลุ่มชนที่มาร่วมมือในคดีฆาตกรรมครั้งนี้บ้าง
อืม
วางแผนขึ้นมาบ้าง
เออ
ทำให้หลายคนเนี่ยตบมือแบบนี้เลย
อุ๊ยอะไรนะยายเคยายเคเจ๊เค
เออยายเค
เจ๊เคว่าไง
เออ
อ๋อยายเจ๊เคไปคุยกับผู้กินกลับมา
กำกับแม่
กลับกลับเออเออ
<laughs>
เออยายเคเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องของวงจรของผีเสื้อกลางคืน
อ๋อ
เออ
ชื่อภาษาอังกฤษเขาบอกอยู่ชื่อว่าอะไรนะเนี่ย
อะไรนะคะ
Master of House เออแล้วก็พอเอาตัวอักษรข้างหน้ามาตัว
Master of the House เออ
M
M O T H
O R T H ก็คือออกมาเขียนว่า
มัน
Moth ป่ะ
เออมดมดแมดมดเลยมดแล้วเออ
เออ อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแปลว่า
ผีเสื้อกลางคืน
แมลงหรือผีเสื้อกลางคืน
เออ
เอาจริงๆ คือเรื่องนี้ยดาก็แบบมีความจิตๆอยู่นะ ในเรื่องนะ ในเรื่อง ในเรื่อง
แสดงว่าเขาอะถ่ายทอดได้ดี
อุ๊ย
ไม่งั้นเธอจะบอกว่าตีความแล้วก็รู้ว่าว่าเขาแบบจิตจิตแบบ
คือสำหรับนี่เองมองเองคือมันว้าวตรงที่ว่า
เออเออ
เฮ้ย ละ ละครซีรีส์ไทยมัน
มันไปไกลใช่ไหมเออเออเออ
มันทำถึงขั้นนี้มันไปไกลแล้วมัน มันคืออีกหนึ่งก้าวของวงการงานแสดง ซึ่ง
อ่า
มันต้องทุ่มทุนเยอะมากนะ เหมือน เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลายคนได้ดูอ่ะ มันมีฉากฉากหนึ่งที่สื่อสารถึงเรื่องของงานศพ
ค่ะ
พองานศพปุ๊บอะ แล้วมันปรับมาเป็นงานเลี้ยงปาร์ตี้
อ่าใช่เขาถ่าย long take
ใช่
เออก็ใช้ใช้ใช้เออม่านเปลี่ยนแสงเป็นกลางวันกลางคืนแล้วก็ถ่ายฉากเดียวเลยแล้วนักแสดงทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจ
เออ ถูก เออ ถูก
ในการที่จะแบบเออทำให้ได้ก็คือ long take ยาวๆไปเลย
เห็นสีหน้ายาดาไหม
เห็นแล้วก็เปลี่ยนเป็นวุบเก่งมาก
โอ้โหคือแบบ เฮ้ย เธอคือแบบเซอร์ไพรส์มากมาย Amazing มากแล้วคือการเตรียมชุดต่างๆอะ
อ่ามี costume ดึงเออ
แอบเห็นเบื้องหลังมาการดึงแบบพึบ เฮ้ย คือมัน มันคือเป็นเรื่องที่ต้องดูแต่ใดๆก็แล้วแต่ทุกคนสามารถชมได้ใน
อ่า
Netflix
ค่ะไปชมค่ะ
มีทั้งหมด เจ็ด ตอน
เออไปดูเออ
แต่สิ่งที่เชิญไฮโซปูนวันนี้ก็คือ พี่ปูนถ้าพูดถึงวงการแวดวงไฮโซไฮซอที่เรามีโอกาสคลุกคลีมา อีเจอีไฮโซ
อ่ะ
มันยังไงในสังคมบ้านเราเนี่ยเมาดิ
ฉันบอกเลยว่า
เออ
กลุ่มไฮโซบ้านเราเนี่ยมันมีเยอะแต่ก่อน
เออ เยอะเยอะเยอะคือยังไง
เยอะแม่แต่ก่อนเนี่ยบูมมาก
อืม
งานไฮโซงานอีเวนต์ต่างๆก็จะเห็นเซเลบเยอะอันนี้ก็พูดในกลางๆนะคะในฐานะที่ไปคลุกคลีอยู่ในวงก่อนเออไฮโซเนี่ยแบ่งเป็นหลายระดับเนาะอันดับอันดับสูงสุดคือไฮโซระดับ
เออเออเออ อืม
A-list
A-list
เออ
เขาทำเขาเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง A-list พวกเนี้ย อย่างเช่นแบบ
A-list
เอ่อ ยังไงบ้าง
A-list มามาจากต้นตระกูล
โอ้อ่ะตระกูลดี
อ่ะ ตระกูลดีมีเงินยังมีเงินอยู่
อ่า มีคฤหาสน์ไหม
มี
โอ้
ตระตระกูลดียังมีเงินอยู่นะเพราะว่า
มีที่ดิน
มียังมีเงินอยู่อ่ะเออเพราะว่าในปัจจุบันเนี้ยบางคนเนี่ยมีแต่นามสกุลแต่ไม่มีเงิน
เออเออ อืม แล้วพวกนี้จัดอยู่ในกลุ่มไหน
พวกนี้อยู่ในกลุ่มที่อยู่ในกลางเพราะว่ายังสามารถใช้นามสกุลไปออกงานได้อยู่
ในกลางอ๋อ จะใช้คำว่าหากินก็ลำบากแล้วใช้ออกงานแล้วกัน
ไม่ออกงานออกงาน
อ่าเป็นที่รู้จักในสังคมเออ
ใช่ก็คือมีนามสกุลแต่ว่าไม่มีเงินอ่ะ
อืม ใช้คำว่าไม่มีเงินเลยเหรอ
ก็ไม่มีเงินเพราะว่าบางคนก็มายืมเงินฉันบางคนก็มายืมเงินฉัน
อุ้ยแรงมาก
บางคนก็มายืมเงินฉัน
ว้าย เดี๋ยว เราเป็นไฮโซขนาดที่ว่าไฮโซมายืมเงินเลยเหรอ
งงมากอ่ะต่อต่อแล้วก็มีในปัจจุบันเนี้ยในกลุ่มที่ไปออกงานนะคะส่วนส่วนมากจริงๆตอนนี้นะคะก็จะเป็นไฮโซเด็กอ่ะทางหูเป็นไฮโซเด็กไฮ
เออ เออ อืมอืม อืม อืม เอาติดต่างหูไปด้วย ไฮโซเนี่ยก็คือรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานนั่นแหละ
รุ่นลูกรุ่นหลาน
เออ
บางคนก็ไม่เป็นอะไรเลยแต่แต่พยายามจะสร้างให้ตัวเองเป็นไฮโซ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่เป็นใครเลย
พยายามจะสร้างตัวเองเป็นไฮโซ
เออไม่เป็นใครเลย
คือยังไงเอาตัวไปคลุกคลีหรือ หรือเขาเข้าไปยังไงพวกเนี้ย
เขาจะเปิดว่าตัวเองเนี่ยมีธุรกิจอ่าแล้วก็พยายามจะไปออกงานต่างๆ
อ๋อ เอาธุรกิจมาบังหน้าเพื่อเข้าสู่ในวงโคจรของไฮโซ
แต่บางคนเนี่ยบางคนมีธุรกิจจริงเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็สามารถเป็นเซเลบริตี้ไฮโซได้ใช่ไหม
เออ อ๋อ
แต่บางคนเอาเอาธุรกิจเข้ามาแต่เขาไม่มีธุรกิจ
เออ
ก็คือบอกว่าไม่มีอะไรเลยแต่ว่าสามารถเข้าไปอยู่ในวงโคจรตรงนี้ได้
เออเออ
เออ
อ๋อมันคือเป็นเป็น
อาศัยอาศัยออก
มันเป็นเล
ออกออกสื่อบ่อยๆออกไปอีเวนต์บ่อยๆ
อ๋อ
ให้คนเห็นหน้าบ่อยๆ
ได้แสงจากตรงนั้น
ใช่แต่พอไปสืบเอาเข้าจริงแล้วอะ
เออ
ทำธุรกิจอะไรคือไม่รู้นะ
อ้าว
เออ
อ้าว แล้วไปอยู่ได้ยังไงนี่ไฮโซปลอมไฮโซเก๊อะดิอย่างนั้นอะ
ใช่อันนี้ก็คือไฮโซเก๊
เจอไหม
มีบ่อยมีเยอะบาง
ยังมีในสังคมเรา
บางคน
อ๋อ
ด็อกเตอร์ก็ซื้อมา
ว้าย เดี๋ยว เดี๋ยว เราพูดถึงภาพกว้างเราอย่าไปเจาะใคร
ไม่มันมันคือเรื่องจริงบางคนเขาได้ด็อกเตอร์มาใช่ไหม
โอ้โฮ แล้ว อ่ะบางคนได้ต้นๆอะไรไงต่อนั่นกันต่อ
เออ ก็ก็จะเป็นเครดิตในสังคมอย่างหนึ่งเออ
อ๋อ อ๋อ แล้วการที่จะแบบปุถุชนธรรมดาแบบเนี่ยเราสองคนอยากจะขึ้นเป็นไฮโซสามารถไหม
สามารถ
ทำยังไง
ทำได้ง่ายมากก็อยู่ในกลุ่มที่ไม่มีอะไรเลยแต่อยากมีตัวตน
ยังไง <chuckles>
เออ
เออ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 
ก็คือเข้าสังคมบ่อยๆ
เออ
แล้วก็ไปดูว่า เอ๊ะ เราจะไปติดตัวอยู่กับใครบ้าง
มันจำเป็นต้องมีแบรนด์เนมไหม
แบรนด์เนมเช่าเอา ทุกวันนี้นะคะบอกเลยว่าน้อยคนมากที่จะซื้อแบรนด์เนมทุกๆคอลเลกชันถ้าถ้าเกิดอยากรู้ว่าคนไหนเป็นไฮโซจริงๆนะคะ
เฮ้ย
ให้ดูจากวันเกิด
อืม
ถ้าวันเกิดเขามีแบรนด์เนมส่งมาให้เนี่ยแสดงว่าเขาซื้อมือหนึ่งทุกอย่างถ้าหากว่าวันเกิดเนี่ยไม่มีคนส่งแบรนด์เนมมาให้เนี่ย
โอ้
แสดงว่าไม่จ้ะซื้อมือสองจ้ะ
สมมติอีพี่ปูนเกิดวันวันนี้
ค่ะ เออวันนี้
วันนี้ปุ๊บ อ่ะโอเค แบรนด์ใหญ่หนึ่งสองสามสี่ห้าส่งของมาแล้ว นั่นก็คือฉันแบบของแท้ของแท้แน่นอน
ใช่ อันนี้ก็คือซื้อจริง ๆใช่แต่หากว่าเอาหลุดมาสองข้างเลยนะคะเออ
โอ้ ของเราเป็นของปลอม
ปลอม
ของปลอม
ปลอมเนี่ยเห็นป่ะพอปลอมปุ๊บเนี่ย
เออ แล้ว
มันจะเผยสันดานออกมาเห็นไหม
แล้วนี่อยากรู้
เออ
มันเหมือนกับในซีรีส์ไหม มันจะมีแบบการคลานไปกราบสุนัขบ้าง อุ้ยหลากหลายอย่างเลยอะต้องไปดูเอง
มันคืออย่างนี้มันจะเป็นการจะเป็นการเหยียดมากกว่าสมมุติว่าสมมุติว่าวันเนี้ย
มันมีแบบนั้นไหม อ๋อ เออเออ
วันเนี้ยไปปาร์ตี้กัน
เออ
แล้วพี่อะแต่งตัวไม่ดีเลย แต่งตัวธรรมดามาก
อ่า เออ
เขาจะไม่เรียกมาถ่ายรูปนะ
ไม่ตรงธีม
ไม่ไม่เรียกไปถ่ายรูป
อุ้ย
และถ้าเกิดหากว่าพี่เนี่ย แต่งตัวมากกว่าเขาเขาก็ไม่เรียกมาถ่ายรูปนะโกรธอีกเพราะเออ
เออ เพราะว่า เด่นกว่า อยู่ยากเนาะ
จริงจริงเธอเออ
เออแล้วเขาทำไปเพื่ออะไรนี่อยากรู้
ก็งงเหมือนกัน เออ
หน้าตา
ในสังคม
เอออ่ะก็ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ที่มีอยู่จริงแล้วก็เป็นการเรียนรู้
เออ
ก็เหมือนก็ก็เหมือนกับเราเรียนเราเรียนอยู่ก็จะมีกลุ่มเพื่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ใช
ก็สังคมไฮโซบ้านเราจะเป็นประมาณนี้
่ ใช่ อันนี้ก็คือพูดกว้างๆในสิ่งที่ได้สัมผัสมา
เออ อุ้ย
เออ แต่จริงๆอะมันมีแบบวู้เยอะมากมาย
เออ อันนี้ไม่ใช่เรียกว่าสืบสันดานแล้วเมื่อกี้ที่มันคือเผยสันดาน
เออเผยสันดานแล้ว อันนี้ก็เล่าให้ฟังเฉยๆเออ
อ่ะ โอ้ยอยากเล่าต่อแต่ใดๆก็แล้วแต่นี่ยังมีอีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
ที่หลายคนเนี่ยชอบมากเลยเรื่องนี้
วู
ซี้รีส์สาวๆ
สาว
เออ ยูริที่กำลังมาแรงมากทางช่องสาม
ๆใช่ฉันชอบเขามากเลยเธอ
หลินอ้อมหลินอ้อมหลินอ้อมเอ
ออมหลินออมหลินเออ
อ อ่ะเอาล่ะ เรามีโอกาสสัมภาษณ์เจ๊เคบอกว่าไปสัมภาษณ์มาให้นะไหนๆก็ดังโด่งดังขนาดนี้แล้วไปฟังสัมภาษณ์หลินออมซะหน่อยจ้ะ
อ่า เออ เออ นี่ไงเจ๊เคโทรมาแล้ว
อีเจ๊เคพึ่งเออไปฟัง
เออเอามาต่อ
สวัสดีค่ะหลิงหลิงคองค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมกรณ์พัฒน์ค่ะ นักพี่นักข่าวถามเราว่า ไม่คิดว่าเราจะสนิทกันจริงๆ
เออ
เออ เอออาจจะไม่มี
อืม
หรอไม่คิดว่าเราสนิทกันหรอ
คน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันดูคนละขั้ว
มันขั้วตรงข้ามกันอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะแบบ
อยู่กันละขั้วเหรอ
จริงๆเราคิดว่าเราสนิทกันมากมาคู่เรา
เขารู้ความลับหนูประมาณครึ่ง
แล้วทำไมเราเปิดเผยความลับว่าเราไม่มีความลับทางฟังเราเลยเหรอเราไม่เก็บหน่อยเลยเหรอ
เขารู้หมดเลยเขาเป็นเขาเป็นคนเดียวใน
แล้วเรารู้ความลับอะไรเขามั่งน่ะ
เดี๋ยวนะเป็นเป็นสองคนมีจะมีอยู่สองคนในช่องมั้งที่รู้ความลับระดับชาติของหนูอะ
ระดับชาติเลยเหรอ
ระดับชาติเลย
คราวนั้นแหละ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 
แป๊บหนึ่งหลิงคิดใจปะรู้เลยวะ รู้เลยวะ
ไม่ไม่คืออย่างนี้อาจจะบอกไปแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นความลับ
เออ
แล้วทำไมอยู่ดีเราเปิดเผยความลับให้เขารู้ว่า
เออ เรานั่งเราว่างค่ะเราไม่เราไม่มีอะไรทำเราเลยแบบเออพี่หลิง
อ่ะฮะ
รู้ไหมว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออเราเชื่อใจเขาว่า
ก็ ก็คิดว่าเขาเชื่อใจ เขาว่า
แล้วหลิงรู้ไหมว่ามันคือความลับ
รู้สิเราก็ไม่บอกใคร
สนิทกันมากไหม
เออก็สนิทกันมาก
อืมสนิทค่ะ
วัดถ้าวัดเลเวลความสนิท เราอยู่ในระดับไหนกัน
หนูก็อยากให้ลูกฉันได้ดี อยากให้เขาได้ไปไกล
เธอเหมือน
ยาย
ไม่ใช่ รู้ว่าออมจะพูดไทย
เหมือนใคร
เหมือนยาย
นั่นไง
เหมือนหญิง
คือลุงป้านาอาสักคนอ่ะ
เหมือนหญิง
ก็นั่นไง
คือเขาทำเสียงแก่ๆอ่ะนึกออกว่ารู้แล้ว
เอ อ เออ
เออ
นี่แหละ สนิทรู้ความลับเขาหมดแล้ว
เออ
รักษาพี่ให้ดีๆนะ
ได้เลย
เข้าใจปะ
โอ้ เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่จับตามองเลยคู่นี้ดังชัวร์
เออดังชัวร์
เออ
ไม่จอจี้
แต่ทำไมเป็นตาอะไรตาเป็นอะไร
จับตามองอยู่
อ๋อ เล่นมุกเก่งเอาไหนจะบอกว่ารีบไง
เออใช่ไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องเยอะเรื่องแยะเดี๋ยว
เออ เข้างานสังคมไม่ทัน
เออต้องไปออกงานสังคมก่อนไปอย่าลืมนะสับตะไคร้กันด้วยเออ
เอาไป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  เออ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 เผยสันดานนะ
แยกเออเออ
ไม่พลาดทุกเรื่องราว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามทุกแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ